สะพานนะครับ มีผูกริบบิ้น และสิ่งที่เราจะต้องไปคืออยู่ตรงนู้นฮะ
ไม่ต้องเก็บอะไรก่อนเดี๋ยวมันลิง
มันไม่ได้เยอะ นี่ก็จะเป็น <laughs> เดินถอยหลังไง เดินถอยหลัง ขาไม่ยืดหยุ่นข้างหน้าก็เดินถอยหลัง เหมือนอยู่เมืองจีนนะ เหมือนเดินอยู่เมืองจีนไหม พาพ่อแม่มาทรมานนะ <laughs> นี่ชักชันนะครับ กิ้งลงไป กิ้งลงไปก็คือลูกขนุนเลยนะ
ไม่
นะ ไม่ขึ้นไปไหว้พระหน่อย นะ
นมัสการตรงนี้เถอะ
นมัสการตรงนี้เลยนะ นี่ขาลง เดี๋ยวไม่ลงเดี๋ยวไม่ขึ้นครับ นี่ ฮะนี่เราก็มาถึงจุดชมวิวนะครับ ก่อนที่จะไปเดินที่ Skywalk นะ Skywalk อยู่ตรงนี้ อันนี้เรามาชมวิวกันก่อน เดี๋ยวให้ดู วิว นี่ก็เป็นขาลงนะฮะ ของวัดสะแบก
ขาลงค่อยชั่ว
<laughs> ขาลงของวัดสะแบก หลังจากที่เราไปเดิน Skywalk กันมา
เราก็ลงกันแล้ว
ขาลงก็จะชิลหน่อย แต่ก็ต้องระวังนะไม่งั้นจะกลิ้งเป็นลูกขนุนลงมานู่น
นี่ ให้ขาขึ้นนี่หายใจทีเพียบเลย
อ๋อมันเป็นแอ่งไง <laughs>
อย่างเดียวก็ได้มาดู